โอเคครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะฮะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะฮะ วันนี้มาแบบ เอ่อ ไม่ทันได้ตั้งตัวนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สวัสดีนักลงทุน หุ้นขาขึ้นรอบใหญ่ทุกท่านนะฮะ มีข่าวด่วนข่าวไวนะครับ มาแจ้งกันไวๆเลย เพราะว่าเป็น เอ่อ สิ่งที่พวกเรารอคอยนะครับ อยู่ดีๆนะฮะ นะครับ ประธาน FED นะครับ สาขานิวยอร์กนะฮะ คุณจอห์นวิลเลียมนะครับ ได้ออกมา พูดต่อสาธารณะว่า เนี่ยมีโอกาสนะ ที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในช่วงเดือนธันวาคม <laughs> นะครับ โอ้โห สับขาหลอกกันแบบ โอ้โห เป็นโรนัลโดเลยนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ดู เอ่อ ที่ไลฟ์ก่อนนะครับว่าเป็นมันมาหรือยังนะครับ ขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะฮะ เสียงน่าจะมาไหมนะครับ สักครู่หนึ่งนะ ผมขอเช็คเสียงนิดนึงนะ เพื่อนๆ ผมขออภัยด้วยนะ ถ้าสมมุติว่ามี เอ่อ มี เขาเรียกว่าช่วงที่ไม่ได้พูดนะฮะ สักครู่หนึ่งนะครับ โอ้โห แหม โฆษณาก็มาเต็มเลยนะครับ สักครู่หนึ่งนะ อ่ะ โอเค มานะ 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 นะครับ ก็ ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาต อ่า อัดวิดีโอนิดนึงนะครับ โอเค ขออีกสักรอบนึงนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนหุ้นขาขึ้นรอบใหญ่ทุกท่านนะ ขอสวัสดีครั้งนึงนะ นะครับ วันนี้มีข่าวดีมาแจ้งให้ฟังนะครับ ซึ่งเป็นข่าวที่เรารอกันมานะครับ แล้วก็ตัวเองเนี่ยคิดไว้เสมอนะ แล้วก็บอกเพื่อนๆสมาชิกทุกคนในห้องไลน์ แล้วก็ที่มาดูไลฟ์กันประจำนะครับ ว่า ผมว่าธันวาน่าจะลงอัตราดอกเบี้ยนะฮะ แล้วอย่างที่ผมบอกคือ ถ้าเราเปรียบเทียบกับหนังสืบสวนสอบสวนเนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่า ไอ้จิ๊กซอว์ต่างๆที่จะที่มันบ่งบอก เอาไว้เนี่ยนะฮะ มันบ่งบอกว่าเฮ้ยควรจะลงอัตราดอกเบี้ยนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าที่ผ่านมาเนี่ย FED สาขาอื่นๆน่ะ นะครับ รวมถึงคุณโจโรมพาเวลด้วยเนี่ยนะครับ เอ่อ ได้ออกมาหินว่าเฮ้ย โอ้โห ไม่น่าจะลงนะ แล้วเราก็พูดกัน แล้วเราก็เห็นเนาะ ตัว POLY Market นะครับ เพื่อนๆจำกันได้นะ เมื่อช่วง อ่า เดี๋ยวผมขอเปิดตรงนี้นิดนึงนะครับ นี่ ขยายให้ดูนะครับ เสียงอาจจะอู้อี้นิดนึงนะเพื่อนๆขออภัยด้วยนะครับเนี่ย POLY Market เมื่อวันก่อนวันประมาณต้นอาทิตย์อ่ะยังอยู่ ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่เลยนะ นะครับแล้วก็เมื่อวานเนี่ยที่เราไลฟ์กัน เปอร์เซ็นต์โอกาส ลงดอกเบี้ยเดือนธันวาคม เหลืออยู่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับแล้วเพื่อนๆดูฮะ ล่าสุด พอคุณวิลเลียมได้ออกมาให้สุนทรพจน์นะครับ กระโดดทันทีนะครับ cut by ยี่สิบห้า pip ขึ้นมา หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทันทีเลยนะครับ อันนี้คือเรื่องที่ดีมากนะครับมันเป็นการส่งสัญญาณอย่างหนึ่งนะครับ แล้วมันทิ้งเศษขนมปังทิ้งจิ๊กซอว์ให้เราว่าเฮ้ยนี่ไง มันยังมี ประธานเฟดสาขานี้ นะครับที่อยากจะลงอัตราดอกเบี้ยนะ เอ่อเขาบอกอะไรนะฮะขออนุญาตนะครับอ่าน ให้เพื่อนๆได้ฟังกันเลยนะครับแบบสดๆนะฮะ คุณจอห์นวิลเลียมนะครับประธานเฟดสาขานิวยอร์กนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งตัวหลักของของเฟดอยู่แล้วนะครับก็ได้ออกมาให้สัญญาณว่าเฟด มีที่ว่างที่จะลงอัตราดอกเบี้ยเพิ่มได้นะเพราะ ความเสี่ยงเรื่องเศรษฐกิจนะครับ เอ่อฝั่งแรงงาน แล้วก็เริ่มกังวลในเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยนะครับเขามองว่า เอ่อสองอย่างเนี้ยนะครับมัน ควรจะรักษาสมดุลให้ได้นะฮะไฮไลท์เลยคือนโยบายการเงินที่ตึงตัวเกินไปแม้ลดมาแล้วเนี่ยแต่มันก็ยังดูตึงๆดูไม่ไม่คล่องนะครับอย่างที่ผมโพสต์ลงไปในเฟซในในแอปสีฟ้าเนี่ยนะครับ เอ่อก็พูดถึงเรื่อง ตัว balance sheet ของเฟดนะครับว่ามันดูแบบเฮ้ยเหือดแห้งไปนะนะครับใช่ไหม เอ่อต่อมานะครับมี เหตุผลพอที่จะลงอัตราดอกเบี้ยเพิ่มได้เพื่อรักษาสมดุล ในเรื่องของการจ้างงานแล้วก็เงินเฟ้อ เงินเฟ้อ ลดแรงกดดันลงแล้วนะครับ คาดว่าเงินเฟ้อจะวิ่งเข้าสู่ สองเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้า สองพันยี่สิบเจ็ด โอ้โห จบเลยนะเพราะว่าที่ผ่านมาเฟดสาขาอื่นๆ พูดว่าเฮ้ยกังวลเงินเฟ้อเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ไม่ได้คุยกันเหรอ นะครับคุณไม่ได้คุยกันเหรอนะฮะแปลกมากนะครับปฏิกิริยาของตลาดนะครับหลังจากที่ แกออกมาพูดแบบนี้ อย่างที่บอก POLY Market นะครับเด้งเลยจากสามสิบกว่าขึ้นมาหกสิบเจ็ดแล้วแล้วเมื่อกี้ แวบๆเนี่ยเจ็ดสิบเลยนะนะครับ เอ่อแล้วก็ตลาดนะฮะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยก็เริ่มโอเคมีแดงบ้างแต่ก็เริ่มเริ่มไม่แบบมีทิ้งแบบแรงๆ นะครับคงต้องดูพัฒนาการกันต่อไปนะครับ เออประมาณนี้ส่วนตัวที่เซนซิทีฟสุด Bitcoin อ่ะไปดูสดๆเลย นะครับ บิตคอยน์ยังลงอยู่แต่เห็นไหมมีมีมีแท่งมีไส้นะครับมีลักษณะของการ เด้งขึ้นมานะครับคราวนี้เรามาดูว่า ตอนนี้ FED เนี่ย มันแตกออกมาเป็นสองขั้วแล้วนะครับชัดเจนนะครับ hawkish กับ dovish เลยนะครับ เอ่อ ก็ เดี๋ยวนะผมขอดูก่อนนะฝั่งที่ตอนนี้ dovish เนี่ยชัดเจนก็คือคุณวิลเลียมนะครับเอ่อแล้วก็คุณเจฟเฟอร์สันนะครับ ก็คือเป็นลักษณะของการที่เอออยากจะลงอัตราดอกเบี้ยนะครับสองคนแล้วนะฮะแบบชัดๆนะครับ ก็ รอดูกันต่อไปนะครับว่า เอ่อตัว พัฒนาการ หลังจากนี้ มันจะเริ่มผมว่ามันจะเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆนะฮะไปจนถึงช่วง สิบธันวาคม นะครับสิบธันวาคมก็เหลืออีกประมาณสักสองอาทิตย์ได้มั้งนะครับก็จะมีการ ประชุม FED ใช่ไหมนะฮะ ก็ หวังว่านะครับจะจะ ดีขึ้น <laughs> นะครับเพราะตอนนี้ต้องบอกว่าโอ้โห ลงมาซะแบบนะฮะนักลงทุนหลายๆคนเนี่ยต้องบอกว่าปวดหัวนะฮะแล้วก็ เอ่อดูแล้ว กังวลกันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็โอ้โหต้องบอกว่าข่าวในตลาดเนี่ยต้องบอกว่าแบบ เอาเรื่อง นึงมาใส่เหตุอะไรเงี้ยนะนะครับบางทีเป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยมันใช่เหรอนะฮะอย่างเช่นงบ NVIDIA โอเคก็ก็มีความสงสัยนะฮะอะไรเงี้ยนะครับ หรือเรื่องแบบ เรื่องเอ่อ MicroStrategy เออนะครับอ่าจะถูกทุบ Bitcoin อะไรเงี้ยมันโอ้โหกลายเป็นแบบ ข่าวมัน เขาเรียกว่าข่าวโคมลอยเยอะอะไรประมาณนั้นนะครับก็ FED ออกมาดับเทียนนิดนึงนะครับอ่ะก็หวังว่าจะส่งสัญญาณขึ้นเรื่อยๆนะครับเอาใจช่วยนะฮะนักลงทุนทุกท่านนะครับ สู้ต่อไปนะฮะในสาย บูอย่างเรานะครับอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านมาก ที่มารับชมกันนะครับวันนี้สั้นๆนะครับไว้ติดตามกันต่อนะฮะสำหรับเรื่องของการลงทุนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ